มันย่นลงอะไรห้อยไม่สวยเลยค่ะ เป็นคนแก่เลยค่ะ ที่ไม่ชอบกลายเป็นดีเลยค่ะ ได้อะไรที่แบบว่าทีเดียวแล้วก็ไวขนาดนี้เราพอใจมาก คุณหมอพีพีเนี่ยพี่ยอมรับเลยว่าคุณหมอมีความสามารถแล้วก็มีฝีมือมาก
ด้วยวิวัฒนาการสมัยใหม่ มันดึงถึงชั้น SMAS ซึ่งมันจะทำให้ผลมันนาน แล้วก็ไม่ใช่แบบเจ็บตัวไม่อะไรต้องกลับมาทำใหม่อีกแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก ใบหน้ามันมันเหมือนเรากลับไปอายุน้อยกว่าเดิมเยอะอะค่ะ ไอ้ใบหน้าเราที่มันหย่อนคล้อยอะเนาะ เฮ้ย มันกระชับขึ้นโครงหน้ามันสวยขึ้นนะคะ
ชอบมากเลยค่ะ จากที่มันตกมันคล้อยมันหย่อนมันยานมันย้วย ตอนนี้มันตึงขึ้นเยอะมาก จนเพื่อนๆชมทุกคนว่าหน้าเด็กขึ้นเยอะหนึ่งตึงขึ้น แล้วก็หน้าว้าวขึ้น กระจ่างใสคือดูแบบเหมือนเด็กขึ้นนะคะบอกได้เลยว่าไม่ได้น่ากลัวเลย หลังจากที่กลัวมานาน ตอนนี้นี่ค่ะเกิดตรงมีตรงไหนที่มันจะต้องทำอะไรอีกก็คือตัดสินใจง่ายๆ